แชร์ประสบการณ์การทำร้านอาหารนะครับ ลงทุนไปกว่า 3 ล้านบาท แล้วก็เจ๊งภายใน 3 ปีนะครับ ผมทำอะไรพลาดไปบ้าง วิดีโอเนี้ยจริงแล้วผมอยากจะอัดขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ให้ตัวเองดูนะครับ แล้วก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่กำลังจะทำร้านอาหารในยุคนี้อะไรเงี้ยนะครับ ความจริงแล้วผมปิดร้านเนี้ย ไปตั้งประมาณเกือบปี 2 ปีแล้วนะ แล้วก็ความจริงเคยอัดคลิปความรู้สึกตอนที่ปิดร้านไว้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เอามาลงแล้วก็หาไม่เจอแล้วว่าเก็บไว้ที่ไหนนะครับ คือ ร้านที่เราทำเนี่ยมันเป็นร้านสลัดก็คือ มันเป็นร้านอาหารแบบสุขภาพเลยครับ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกอ่ะ ตอนนั้นผมทำคล้ายๆโมเดลของร้านโก้กระจู เหมือนร้าน Salad Factory อย่างเงี้ยครับ เอาจริงก็ได้เขาเป็นแรงบันดาลใจแหละว่าเดี๋ยวนี้คนหันมากินอาหารกันเยอะเนาะ อาหารสุขภาพเยอะใช่ไหมครับ เราก็เลยพยายามที่จะ ทำร้านนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ โดยที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูเยอะมากๆครับ ผมจำได้ว่าเรามีเมนูประมาณ 200กว่าเมนู ซึ่งจะเป็นพวกสลัดอย่างเงี้ยครับ เป็นพวกสลัด เป็นพวกอาหารจานเดียว เป็นพวกยำอะไรกันสเต็ก แบบมีทุกอย่าง มีอาหารแบบพวกพาสต้า พวกสปาเกตตี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ทำให้ร้านเนี่ยมีความหลากหลายมากๆ แล้วก็จริงๆลูกค้าเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ ความจริงแล้วเรามียอดขายอ่ะ ต่อเดือนนะ ประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับ แต่ ผมจะเล่าให้ฟังทีละช็อตเลยว่าเฮ้ยเราพลาดเพราะว่าอะไรทำไมร้านมันถึงไปไม่รอดทำไมผมถึงต้องปิดร้านนี้ลง ข้อแรกเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เรื่องทำเลก่อน ความจริงแล้วจุดที่เราตั้งเนี่ยครับมันอยู่ในทำเลตรงแหล่งชุมชนเลยเป็นแหล่งที่หมู่บ้านเยอะๆเลยครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านคนรวยด้วย ความจริงโซนตรงเนี้ยถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อสักแบบ ช่วงแบบ 5-6 ปีก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นโซนที่ใครเปิดอะไรตรงเนี้ยก็แบบขายได้อะใครเปิดอะไรตรงนี้ก็ขายดี เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นเมืองเกิดใหม่อ่ะพอเป็นเมืองเกิดใหม่ปุ๊บอ่ะ มันมีตรงเนี้ยเป็นที่เดียวอ่ะที่มันแบบมีร้านอะไรเข้ามาใช่ไหมเหมือนกับมีคนมาตั้งร้านอะไรตรงเนี้ย พอตอนที่ผมเริ่มเข้าไปเช่าเนี่ย ผมไปเช่าเขาทำนะไปเช่าตึกแล้วก็เอาเงินลงทุนไปทำร้านอย่างเงี้ยประมาณ3 ล้านบาท ตอนที่ทำเนี่ยครับ พอผมเปิดปุ๊บ ข้อแรกที่ผมเจอโควิด <laughs> timing ดีมาก เปิดปุ๊บเจอโควิดอย่างแรกเลยแต่ผมไม่โทษโควิดนะเพราะว่าเราก็ขายออนไลน์ได้ความจริงแล้วยอดขายตอนที่เราขายตอนที่เป็นโควิดอ่ะ ยังดีกว่าตอนก่อนผมปิดด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนที่เราขายเป็นแบบออนไลน์หรือตอนที่เขาไม่ให้นั่งทานอ่ะ เราก็ขายแบบว่าปิดหน้าร้านแล้วก็ให้ลูกค้ามาซื้อกลับบ้านซึ่งผลตอบรับดีมากเพราะว่าละแวกเนี้ยมันยังไม่มีร้านอาหารแบบนี้เกิดขึ้นมา ทีนี้ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเมืองมันกำลังเกิดขึ้น รอบๆข้างมันกำลังก่อสร้างจากเดิมเนี่ยที่ตรงเนี้ยเป็นตรงที่คนมา พอหลังจากนั้นผ่านไปปี2ปี3ปีอ่ะ ตรงเนี้ยกลับกลายว่าคนเข้ามาน้อยลง เพราะว่ามันมีเมืองเกิดขึ้นตรงณตำแหน่งอื่นๆอีกพอนึกภาพออกไหมครับ มันมีเมืองเกิดขึ้นตรงณที่อื่นๆอีกทำให้ตรงเนี้ยจากเดิมที่มันเป็นแหล่งที่คนจะต้องเข้ามา มีอะไรอะมีแฟลต มีแบบมีจุดส่งของมีร้านมีอะไรพวกเนี้ยมันกลายว่าคนเข้ามานะตรงนี้น้อยลงทำให้ traffic มันน้อยลง พอ traffic มันน้อยลงปุ๊บเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาตรงนี้น้อยลงทำให้ยอดขายผมน้อยลงไปด้วยนะครับ ข้อแรกเรื่องทำเล ข้อที่2เลยก็คือ ผมมีปัญหากับการที่เรามีเมนูอาหารเยอะ ถามว่ามีปัญหายังไง ลูกค้านึกภาพว่าเรามีเมนูอาหารทั้งหมดอะ เรียกติดได้ลูกค้าด้วยครับ เพื่อนเพื่อนลองนึกภาพตามว่า เรามีเมนูทั้งหมดอะประมาณ200เมนูอะฉะนั้นวัตถุดิบมันเยอะมากๆ แล้วเราอยากจะทำอาหารที่มันดีอะนึกภาพว่าเราต้องสต็อกวัตถุดิบอะ200รายการอะ แล้วบางแค่เอาคนงานมาเตรียมอะก็เยอะแล้วฉะนั้นตอนที่ทำเนี่ยเรามีพนักงานเฉพาะในครัวนะ5คน หน้าร้าน2คนเป็น7เอาว่าแค่ค่าคอร์สของ การที่ ต้องเอาพนักงาน ระดับเนี้ยเข้ามา manage ร้านอ่ะซึ่ง มีเมนูเยอะมากๆอ่ะมันเลยทำให้คอร์สตรงเนี้ยเพิ่มสูงขึ้นไปแล้วหนำซ้ำยังจะต้องจ้างเขาในราคาสูงอีกเพราะว่าเราต้อง ใช้ skill มันไม่ใช่การขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันไม่ใช่การขายเมนูที่มันทำซ้ำๆอ่ะ มันเป็นทุกเมนูมันจะมีแบบ ความยากของมันเช่นเดี๋ยวต้องทอดสเต็กเดี๋ยวต้องทำสเต็กเดี๋ยวต้องทอดปลาเดี๋ยวต้องอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องนึ่งไก่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆกับการทำร้านที่มีเมนูเยอะๆนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ เรื่องของ จำนวนโต๊ะ คือ ความเยอะข้อนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงแต่เล่าให้ฟังดีกว่าว่า ตอนผมลืมนึกไปเลยว่าเวลาเราเปิด ร้านอาหารที่เนี่ยร้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ยจำนวนโต๊ะสำคัญนะ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณ ทำร้านอาหารน่ะแล้วคุณลงทุนไปประมาณเนี้ยแล้วคุณอยากจะให้มันขายดีๆอ่ะเฮ้ยคุณต้องมีโต๊ะเยอะประมาณนึงนะ อย่างร้านที่ผมทำอ่ะมีโต๊ะอยู่แค่ประมาณสัก8โต๊ะ10โต๊ะใช่ซึ่งมันน้อยมากซึ่งผมแบบ ไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำร้านอาหารมาก่อน ฉะนั้นจำนวนโต๊ะอ่ะก็เลยเป็นตัวแปรถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นก็คือ ความจริงลูกค้าก็ไม่ได้เข้าเต็มร้านตลอดแต่มันก็จะมีช่วงที่ อะไรอะลูกค้าเข้ามาแล้วเขาไม่ได้รับบริการที่ดีร้านมันดูแออัด ผมก็ลืมนึกเรื่องนี้ไปว่าเอ้ยอ๋อเฮ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะคุณจะทำ ร้านอาหารที่ลงทุนไปขนาดนี้คุณอยากจะคืนทุนเร็วๆอ่ะคุณก็ต้องขายได้เยอะใช่ไหมแล้วร้านอาหารคนมันต้องนั่งกินไง ถ้าการนั่งกินคืออะไรอ่ะการนั่งกินก็คือคุณต้องมีโต๊ะให้เขาซึ่งร้านที่ผมทำโต๊ะมันน้อย <laughs> นะเป็นอีกข้อนึงนะครับ อีกข้อนึงก็คือ เรื่องของ คำนี้ไม่ออก อีกข้อนึงนะก็อาจจะเป็นเรื่องเดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนย้อนกลับไปที่เรื่องของตัว จำนวนเมนูที่เยอะ ทำให้มีปัญหาเรื่องคนงานถูกปะ และเรื่องค่าจ้างเรื่อง skill ฉะนั้นทำให้รู้ว่าอ๋อ เวลาเราทำร้านอะไรพวกเนี้ยถ้าคุณเป็นคนเริ่มต้นใหม่ๆนะ แล้วคุณอยากจะ success นะ ผมอยากให้คุณทำอะไรที่เป็นเมนูเดียว แล้วคุณขายไปเลยเช่นข้าวมันไก่ เช่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณอยากจะเถียงว่าโอ๊ยก็มันไม่หลากหลาย ก็มันไม่หลากหลายก็มันไม่เห็นมีเยอะเนี่ยคุณคิดเป็นผมตอนที่ผมทำร้านเลย เนี่ยเรามาแล้วเรามาร้านเราแล้วมันหลากหลายคนจะได้เข้ามาคุณจะได้เข้ามาตลอด แต่คุณเชื่อไหมคุณถามใจตัวเองสิ เวลาคุณจะไปกินข้าวที่ไหนอ่ะ คุณมีเมนูในใจอยู่แล้วแล้วคุณไปร้านนั้นเช่น เราจะไปร้านนี้เพื่อกินก๋วยจั๊บ เราจะไปร้านนี้เพื่อกินสเต็ก เข้าใจไหมเราจะไปร้านนี้เพื่อกินเกาเหลาเนื้อ ฉะนั้น การที่คุณทำเมนูเดียว แล้วคุณทำให้มันดีไปเลย ถ้ามันดีจริงๆคนจะเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะประหยัดเรื่อง การสต็อกวัตถุดิบคุณจะต่อรองกับ ซัพพลายเออร์ได้เยอะเลยเพราะว่าคุณนึกภาพคุณขายอย่างเดียวคุณสั่งเขาเยอะถูกปะล่ะ เช่นคุณขายข้าวมันไก่คุณสั่งไก่เยอะเลย แต่กลับกันถ้าร้านคุณขายทั้งข้าวมันไก่ขายทั้ง อะไรหลายอย่างข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงมีเป็ดพะโล้ คุณต้องสต็อกวัตถุดิบ มาโหฬารเลยอ่ะ ฉะนั้นพอสต็อกมโหฬารปุ๊บเนี่ย หนึ่งนะ คุณมีปัญหาเรื่อง คุณสต็อกสินค้าแล้วพอมาถึงมันหมดอายุปุ๊บคุณต้องทิ้ง คุณไม่ทิ้งก็ไม่ได้ถูกปะครับ แล้วจะเจอปัญหาที่ว่า คุณซื้อน้อยอ่ะอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์คุณก็น้อยจากเดิมคุณซื้อไก่ซื้อแค่10ตัว คุณก็ราคาขายปลีกถ้าคุณซื้อ100ตัวล่ะ ถ้าคุณซื้อ100ตัวปุ๊บมันก็จะกลายว่าคุณน่ะก็จะมี อำนาจการต่อรองมากขึ้นคุณพอเข้าใจปะฉะนั้นในการที่คุณทำ ร้านใหม่ๆนะผมว่ามือใหม่นะ ผมคิดว่าคุณน่าควรจะทำแค่เมนูเดียว ไปเลยแล้วคุณลองทำดูเลย อีกข้อหนึ่งก็คือ การที่ ด้วยความที่ผมมั่นใจมาก ผมก็เลยทำตัวเนี้ยเอาเข้าบริษัท ทำจดทะเบียนภาษี จดอะไรแบบถูกต้องเลยซึ่งอันเนี้ยก้ำกึ่งนะแต่ขายในมุมผมอะ ผมเสียภาษีกับเรื่องพวกเนี้ยเยอะมากๆซึ่งความจริงแล้วอะมันก็ ถามว่าเราเริ่มใหม่มันยังไม่ทำก็ได้เนาะแต่ดูจากยอดขายมันเกินอยู่แล้วแหละถูกไหมล่ะเพราะผมขายเดือนละ 4-5 แสนอะ ฉะนั้นปีนึงอะมันก็ 4-5 ล้าน ถูกป่ะครับแต่นี่ช่วงแรกนะช่วงปีแรก ทีนี้พอ ช่วงปีที่2ใช่ช่วงปีแรกตอนที่เป็นโควิดอ่ะยังไม่ถึง 4-5 แสนหรอกประมาณสัก 2-3 แสนเองใช่ ทีนี้ พอมาดูเรื่องคอร์สอะ เรื่องต้นทุนก็คือว่า คิดดูดิว่า ผมอ่ะต้องมีพนักงาน7คนเอาตีขี้หมูขี้หมานะเงินเดือน 15,000 แต่เขาได้เกินนะเพราะผมมีพวกค่าคอมค่าอะไรด้วย7คนเนี้ย 15,000ก็เท่าไหร่แสนกว่าบาทแหละ ค่าเช่า 40,000 ค่าน้ำค่าไฟ 20,000 กว่าบาท ดูดิ แสนกว่าบาทแล้วอะ แล้วตัวอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพพวกผักอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยกำไรไม่เยอะนะ ที่ผมทำอะเนื่องจากว่าเราเป็นผักอินทรีย์ใช่ป่ะ เรียกเป็นแบบผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ มันมาราคาสูงอะค่าขนส่งค่าอะไรอีกแล้วยิ่งเป็นของที่มันแช่แข็งไม่ได้อะเช่นเนี่ยผักสดอะไรพวกเนี้ยเราเน้นขายสลัดถูกไหม แล้วยิ่งเป็นอะไรที่มัน เก็บแช่แข็งไม่ได้อะโอ้โหยิ่งแบบเจอของเสียเจออะไรอีกนั้นต้นทุนกำไรอะมันแค่มันบางมาก มันจะเหลือแค่ประมาณแบบ 25% อะไรอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าสมมติคุณมียอดขาย 300,000 ถ้ากำไร 20% ก็กำไรแค่ เท่าไหร่90,000ถูกไหม300,000กำไร 20% ก็แสนละ 20,000 ก็ 60,000 ใช่ไหม กำไรมันแค่ 20-30% อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วอะยอดขายเราเยอะลูกค้าเข้าเยอะก็จริงแต่มันไม่ cover กับรายจ่าย ใช่ ประมาณนี้เลยครับฉะนั้นผมก็จะสรุปให้ฟังว่า สาเหตุที่ ผมทำร้านอาหารร้านเนี้ยแล้วมันเจ๊งอ่ะข้อแรกเลยนะ มันน่าจะเกิดจากข้อหนึ่งนะทำเล ผมดูทำเลผิด เพราะทำเลที่เรียกผิดได้ไหมวะเพราะแต่ก่อนมันดีไง <laughs> แต่พอเมืองมันขยายอ่ะมันกลายว่าแบบเมืองมันขยายเร็วมากตรงแถวเนี้ยแล้วมันก็กลายว่าจากเดิมที่ตรงเนี้ยเป็นแหล่งหับที่คนเข้ามาคนไม่มาแล้ว อารมณ์เหมือนเลือกห้างผิดอ่ะเก็ตปะ โอเคข้อ2ก็คือเฮ้ยผมทำเมนูเยอะเกินไป พอทำเมนูเยอะเกินไปเนี่ยมันส่งผลหมดเลยกับเรื่องการรายจ่ายเช่น1วัตถุดิบเราต่อรองซัพพลายเออร์ไม่ได้ เราซื้อในราคาปลีกเราซื้อน้อยไม่พอเราต้องสต็อกวัตถุดิบเยอะ ไม่พอวัตถุดิบ ที่มันเยอะบางเมนูมันขายไม่ดีถึงเวลาหมดอายุเราก็ต้องทิ้ง สามเราใช้ผักสด พอใช้ผักสดปุ๊บเนี่ย โอเคละผักมันราคาไม่ได้แพงอะโลนึง 60-70 ซื้อจากฟาร์มที่เชียงใหม่เงี้ยนะ โลนึง 70-80 อะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงไหลไปถึง100 กว่าบาทก็มี แต่พอเป็นของสดอะมันโดนค่าส่ง ผมด้วยความที่ผมแบบทำของดีขายใช่ไหม เราก็ต้องแบบจ้างรถห้องเย็นหรือกับเหมือนกับจ้างเขามาเช่นเขาจะมาจากเชียงใหม่แล้วก็ต้องแนบเขามาแล้วก็ต้องไปเอาเจอค่าขนส่งค่าอะไรพวกนี้เยอะมากซึ่งกลับกันถ้าเกิดเราสามารถใช้ของที่มันแบบอยู่ใกล้ๆในตลาดใกล้ๆหรือเป็นแบบแหล่งท้องถิ่นหรือว่าเป็นแบบของแช่แข็งได้นะ เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับอันเนี้ยอีกข้อหนึ่ง เนาะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็เลยกลายเป็นทำให้ว่า ผมทำร้านอาหารน่ะธุรกิจหนึ่งที่ผมทำเนี่ยแล้วมันไม่ success แล้วธุรกิจร้านอาหารมันเป็นธุรกิจที่แบบ red ocean มากนะ นั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าใครสักคนหนึ่งที่มาฟังคลิปของผมเนี่ย แล้ว กำลังจะทำร้านอาหารนะผมอยากให้คุณฟังอันนี้ให้จบ แล้วผมแนะนำคุณว่า จากประสบการณ์ผมซึ่งไม่รู้ถูกหรือผิดนะผมเล่า ในมุมที่ผมเจอให้ฟังเพราะว่าคนทำร้านอาหารรวยตั้งเยอะใช่ไหม มีคนทำร้านอาหารแล้วรวยตั้งเยอะพูดอย่างนี้ดีกว่าถูกไหมครับเนี่ยเห็นเยอะแยะไหมคนทำร้านอาหารแล้วรวยอ่ะ แต่ผมเจ๊งเพราะสิ่งที่ผมเล่ามา ฉะนั้นผมเลยจะบอกคุณว่า ถ้าคุณ เอาประสบการณ์ผมไปแก้ไขเนี่ย ข้อแรกเลยหนึ่งเฮ้ยคุณดูทำเลให้ขาด เพราะ ร้านอาหารขึ้นอยู่กับคน คุณต้องหาทำเลที่มีคนเดินตลอดให้ได้ ยิ่งทำเลตรงนั้นน่ะเป็นทำเลที่มี รอบข้างคุณน่ะเช่นมีร้านทองมีอะไรอ่ะ มีจุดส่งของก็จะไหมเป็นแบบจุดรับส่งของมีโรงเรียนสอนพิเศษมีร้านขายเครื่องไฟฟ้ามีนั่นมีนี่ที่แบบคนจะเข้ามาตรงนั้นน่ะ จะทำให้คุณน่ะได้ traffic จากคนที่เขามาจาก ที่คนที่เขาจะมาซื้อของอื่นๆน่ะเขาก็จะมาแวะกินร้านอาหารของคุณ เนี่ยเรื่องเนี้ยคุณต้องมองให้ขาดให้ได้แล้วต้องคุณต้องมองว่าเอ้ย รอบข้างอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมจากคนที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะย้ายไปอีกไหมอะไรเงี้ยคุณต้องพยายามแบบดูให้ขาด ประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็ เรื่อง การทำ เมนูผมเชียร์ว่าเกิดคุณเริ่มต้นแล้วคุณยังเงินคุณไม่เยอะนะคุณทำเมนูเดียวไปเลย คุณทำไปเลยให้มันดีแล้วผมเชื่อว่า คุณจะไม่เหนื่อยด้วยหนึ่งนะแล้วก็จะไม่เจอปัญหาแบบผมอ่ะ ใช่แล้วผมคิดว่าผมคิดผิดเลยที่บอกว่าเอ้ย ตอนที่ทำเนี่ยเราอยากจะทำเพื่อเอ้ยอ๋อก็นี่ไงร้านเรามีทุกอย่างเลยแสดงว่าคนน่ะมันต้องมากินแบบลูกค้าเนี่ยเขาจะต้อง มาหาเราเท่านั้นเพราะอยากกินอะไรก็จะมาสุดท้ายแล้ว เชื่อไหมลูกค้าที่เข้ามาหาเราอ่ะมาที่ร้านอ่ะ คนคนหนึ่งอ่ะจะชอบเมนูไม่เหมือนกัน ลูกค้าผมอ่ะคนคนหนึ่งอ่ะเขาก็จะมากินสลัด บางคนอ่ะเขาชอบกินที่ร้านมีทำอาหารตามสั่งแบบไม่ใส่ผงชูรสด้วยเช่นกะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยแบบไม่ใส่ผงชูรสอ่ะ มันจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเขาก็จะเข้ามากินแต่เมนูเนี้ย คุณเข้าใจป่ะซึ่งโอเคเป็นข้อดี ลูกค้าจะเข้ามาจริงๆแต่สุดท้ายแล้วมันไม่คุ้มหรอกกับการที่เราต้อง จ้างคนจ้างทำวัตถุดิบ ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยอย่างที่ผมเล่าไปแล้วอะเนาะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณทำแค่เมนูเดียว คุณก็จะง่ายขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็แค่แชร์ประสบการณ์นะจากที่ผมเคยทำผิดพลาดมา ก็อยากให้ทุกคนน่ะ ลองฟังคลิปนี้แล้วก็เอาไปเก็บเอาไปคิด ตามนะว่ามัน เป็นยังไงเนาะ <laughs> ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอบคุณครับดีใจด้วยเลยถ้าเกิดมีอะไรจะถามผมก็ถามได้ผมอาจจะไม่ตัดต่อคลิปนี้นะอาจจะลงไปเลยเพราะว่า ไม่ว่างตัดต่อเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวมีเวลาเนี่ยผมจะมาเล่าอีกหลายธุรกิจเลยที่ผมทำแล้วผมไม่สักเซส ผมจะ มาแชร์ให้ฟังเผื่อใครบางคนกำลังจะทำอะไรเหมือนผมเนี่ยจะได้มีผมมาเป็น หนังสือเล่มนึงไม่เป็นแค่กระดาษ A4 แผ่นนึงอะที่อ่านอ๋อคนนี้มันพลาดอย่างนี้เว้ย เราจะได้พลาดเหมือนมัน <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ